Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับยังอยู่กับหนังสือเล่มเดิมนะครับหนทางความสุขที่เขียนโดยคุณหงจื้อเฉิงนะครับและแปลโดยคุณวิวัฒน์ประชาเรืองวิทย์นะก็รีวิวมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะแล้วก็เว้นไว้เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์วันอังคารน่าจะทั้งสัปดาห์แหละครับเพราะว่าหนังสือหนาเกือบเจ็ดร้อยหน้านะหรือหรือประมาณนั้นนะครับก็เลือกเอาเฉพาะบางบทที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับถ้าทุกบทเนี่ยสงสัยเป็นเดือนนะก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับมาต่อเลยนะบทนี้เป็นบทที่ให้ข้อคิดที่น่าสนใจข้อหนึ่งนะ ชื่อบทว่าปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความซื่อตรงรักษาคุณธรรมห่างไกลภัยอันตรายนะหนังสือเขียนไว้แบบนี้ครับบอกว่าบุคคลผู้วางตัวอยู่บนหลักการที่มีมูลฐานกล่าวคือ ไม่กล่าวโทษความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยของคนอื่นไม่เปิดเผยความลับและการดำเนินชีวิตของผู้อื่นยิ่งไปกว่านั้นไม่เก็บเรื่องเลวร้ายของผู้อื่นที่ผ่านมานานแล้วไว้ในใจนี่คือหลักการสำคัญสามประการบนพื้นฐานความเป็นมนุษย์ ผมผมชอบตรงนี้นะคือ ความผิดพลาดเนี่ยถ้าเกิดเราเอาแต่กล่าวโทษเพราะความผิดพลาดไม่ใช่ความคือไม่ได้แปลว่าถ้าเขาผิดเราห้ามโทษนะแต่ว่าผิดพลาดเล็กน้อยอ่ะโอ้โหทำเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยจัดการเขาทันทีอย่างนี้ไม่ไม่ควรทำนะอันที่หนึ่งอันที่สองคือความลับเขาอะบางทีเขาไว้ใจเรานะเขามาบอกเราเนี่ยโอ้โหไปเปิดเปิดเผยไปหมดเลยอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะอันนี้คืออันที่สองนะและอันที่สามคือ คือบางทีเขาอาจจะทำอะไรไม่ถูกเนี่ยคิดเครียดแค้นเก็บไว้ฉันจะต้องเอาคืนให้ได้นะก็เป็นสามอันที่ไม่ควรจะจะทำนะครับ ก็เป็นเป็นบทเรียนที่ได้จากการอ่านบทนี้นะ อ่ามาอีกบทนะครับชื่อว่าตั้งมั่นในความซื่อตรงไม่กลัวคนรังเกียจไม่ชั่วร้ายไม่กลัวคนทำลายนะครับ เขียนไว้สั้นๆจริงๆในในบทยาวนะครับแต่ว่าไอ้สั้นๆที่ผมอยากจะนำมาฝากครับ บุคคลที่มีความตั้งมั่นในความซื่อตรงมีความตรงไปตรงมาอย่างเปิดเผยไม่ประจบสอพอ แม้จะถูกคนต่ำต้อยเครียดแค้นชิงชังก็ยังดีกว่าบุคคลที่ยอมบิดเบือนความตั้งใจของตนเองเพื่อให้คนอื่นยินดีแปลว่าซื่อตรงต้องมาก่อนนะถึงแม้ว่าบางทีซื่อตรงแล้วอาจจะไม่ถูกใจใครหรือว่าเพื่อนอาจจะไม่ชอบคนบางคนอาจจะมาว่าเราทำไมไม่ยอมช่วยกันเลยอะไรเงี้ยยังดีกว่าที่จะ บิดเบือนความตั้งใจเฮ้ยอันนี้นะนั่นก็ได้เราไม่ซื่อตรงก็ได้แล้วก็คนอื่นก็ยินดีกับเราไม่ควรทำนะอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ผมว่า ดีมากๆข้อหนึ่งเลย อันนี้เป็นอีกบทที่มีหลายคำแนะนำเลยนะ ชื่อบทว่าอย่าเชื่อใจตนเองที่มีความลำเอียงอย่ากระหยิ่มใจที่มีที่อิจฉาริษยาคนนะ เขียนไว้ในหนังสือเขียนไว้แบบนี้ครับอย่าลำเอียงไปหลงเชื่อและถูกหลอกลวงให้กระทำเรื่องทุจริตอย่ากระหยิ่มใจและกระทำการไปด้วยความโกรธอย่าเอาความชำนาญของตนเองมาแสดงออกเพื่อบ่งบอกถึงความบกพร่องของผู้อื่นอย่าอิจฉาผู้ที่มีความสามารถเหนือกว่าทั้งที่ตัวเราโง่เขลาเอง ก็เป็น สามสี่ ข้อที่ ที่พูดไว้ในบทนี้แต่ว่าอย่าอย่าไปถูกหลอกลวงอ่ะบางทีเขาให้เราไปทำอะไรที่มันทุจริตเนี่ยก็ไม่ควรทำนะ แล้วก็อย่าไปทำอะไรตอนที่เราโกรธนะบางทีเราโกรธแล้วเราไปพูดจาอะไรที่มันไม่ดีไม่เหมาะสมนะ แล้วก็ใครที่เก่งเนี่ยต้องระวังนะแสดงออกเพื่อบ่งบอกถึงความบกพร่องผู้อื่นโอ้ยคนนั้นไม่ได้เรื่องเลยดูผมสิอะไรเงี้ยไม่จำเป็นเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอย่าไปอิจฉาคนที่เขาเก่งกว่านะจริงๆเราเราไม่เก่งเองไม่ได้เป็นความผิดที่เขาเก่งกว่าเราเลยนะก็เป็น ข้อคิดที่ที่ที่ดีหลายๆข้อเลยนะ อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อคิดเวลาเราอยากจะ ช่วยทำให้ให้คนอื่นเขาดีขึ้นนะชื่อบทว่าอย่ากระทำความผิดเพื่อโจมตีความผิดอย่าใช้ความดื้อรั้นไปทำให้เขาดื้อรั้นเนี่ย เขาเขียนไว้แบบนี้นะครับเราต้องใช้ความแยบคาย เพื่อให้คำแนะนำตักเตือนคนที่กระทำความผิด หากเราตำหนิติเตียนและเปิดโปงข้อบกพร่องของเขาต่อหน้าผู้คน ก็คือเรากระทำความผิดเพื่อโจมตีความผิดของเขาอ่ะ คือเราเห็นลูกน้องเราผิดเนี่ยอย่าไปทำให้เขาอายอ่ะ มาเรียกมาเลยแล้วก็มาด่าต่อหน้า ทารกำนันเนี่ยเฮ้ยดูสินี่คุณดูนะเนี่ยเป็นความผิดพลาดที่แบบไม่ได้เรื่องเลยโหแย่มาก อย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกไงฮะอายใช่ไหมหรือบางทีเขารู้สึกต่อต้านแทนที่เขาจะอยากจะปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นบางทีบอกอย่านะวันหลังนะถ้ามันผิดมั่งจูจะเอามันคืนอะไรเงี้ยก็ต้องระวังแบบนั้นเนี่ยเราเราเราไปทำผิด เหมือนกับเขาแหละแต่ความความผิดคือทำไปทำให้เขาอายนะสอนเขาได้ครับเรียกเขามาคุยครับเดี๋ยวเขาก็จะปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นนะฮะ อ่าอีกข้อหนึ่งที่ผมใช้คำว่าเป็นไดเลม่านะก็คือเราต้องหาหาทางตรงกลางให้เจอเนี่ยชื่อบทนี้เขียนบอกว่าแยกแยะผิดถูกรู้จักหลักการใหญ่นะครับ เขียนไว้ว่า อย่าเอาเหตุผลของคนส่วนใหญ่มาระแวงสงสัยและละทิ้งความเห็นที่วิเศษของตนเอง แต่ก็ต้องไม่ถือดีในความคิดเห็นของตนเองมากจนเกินไปและนำไปสู่นำไปสบประมาทความดีความซื่อตรงของผู้อื่น คือมันต้องหาทางสายกลางอะฮะ คือบางทีเนี่ยไอเดียเราดีนะแต่เรามีคนส่วนใหญ่จะบอกทำไม่ได้หรอกไม่ work หรอกอันนี้ไม่ดีหรอกเขาก็บอกว่าอย่าไปเอาความเห็นคนส่วนใหญ่เนี่ยมามาทำให้เราต้องละทิ้งความเห็นที่มันดีอยู่แล้วของเราอะ แต่ในทางกลับกันบอกโอ้ถ้างั้นใครพูดอะไรฉันไม่ฟังก็ไม่ใช่นะก็ต้องไม่ถือดีในความเห็นของตัวเองมากจนเกินไปนะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยแกนะมันโง่อ่ะคือคือ อย่างที่ผมบอกไอ้พวกนี้มันต้องใช้ประสบการณ์นะแต่ว่าการที่อ่านหนังสือเนี่ยทำให้ได้เราเราได้ตระหนักรู้ก็แล้วกันว่าเออจริงๆมันมีทั้งสองด้านแหละ ถ้าใครที่ไม่ฟังคนอื่นเลยมันก็แย่แต่ใครที่ไปฟังคนอื่นทุกเรื่องเลยไอไอเดียอะไรเรามาพอเพื่อนท้วงที่ทีเดียวก็เลิกเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปไหนเช่นเดียวกันนะก็ต้องหาหาให้เจอนะครับ บทบทนี้พูดถึงเรื่องความกตัญญูกตเวทีไว้น่าสนใจนะครับ ชื่อบทว่าความรักที่ยิ่งใหญ่จากใจเผยให้เห็นถึงความงดงามนะมีส่วนหนึ่งเขียนไว้ว่ากตัญญูคือรู้คุณกตเวทีคือการตอบแทนคุณข้าพเจ้าสอนบุตรว่าถ้าต้องกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่บุตรทั้งหลายต้องคิดดีทำดีและรักษาชีวิตให้ยาวนานที่สุด เพราะบุตรคือตัวแทนของพ่อแม่ต้องรักชีวิตรักชื่อเสียงวงตระกูลพี่น้องต้องมีความรักใคร่กลมเกลียวเช่นนี้ก็คือมีความกตัญญูกตเวที จริงๆกตัญญูไม่จำเป็นจะต้องมาทำอะไรให้เนาะแค่เขาเป็นคนดีมีความสุขเนี่ยแล้วก็รักใคร่กลมเกลียวกันก็ถือว่าบุตรนั้นเนี่ยมีความกตัญญูกตเวทีกับพ่อแม่แล้วนะครับ บทนี้เขียนชื่อบทไว้ว่าไม่โอ้อวดว่าสวยงามไม่อับอายว่าอัปรักษ์นะครับ เขาเขียนสรุปไว้แบบนี้นะครับเขาบอกว่า คนเราล้วนมีทั้งความดีและไม่ดี แต่เราไม่ควรไปตำหนิสิ่งไม่ดีของผู้อื่น โดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ดีนั้นไม่ได้สร้างความเสียหายแก่ใครเลยนะคือบางทีเนี่ยเราก็อาจจะหน้าตาไม่สวยอย่างเงี้ยแล้วก็ไปตำหนิเขาไปบูลลี่เขาจริงๆไม่ได้ทำให้ใคร เดือดร้อนเลยนะหน้าตาเขาก็เป็นหน้าตาของเขาเองรูปร่างเขาเป็นแบบนั้นก็รูปร่างเขาเองเงี้ยแต่เราดันไปแบบ ไปตำหนิเขาว่าไม่รู้จะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะซึ่งซึ่งไม่ควรทำเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายแก่ใครเลยนะ บทนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนเป็นหัวหน้านะครับดีและชั่วต้องแยกแยะชัดเจนรางวัลและบทลงโทษกำหนดชัดเจนนะชื่อบท เขาบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลเรื่องของผู้ใต้บังคับบัญชาเรื่องของประเทศชาติต้องใช้ทั้งพระเดชและพระคุณในการบริหารจัดการการให้รางวัลหรือการลงโทษต้องมีความชัดเจนหากว่ามีแต่การให้รางวัลไม่มีการลงโทษคนไม่ดีก็จะไม่สามารถแก้ไขความผิดและมุ่งหน้าไปยังไปบนหนทางแห่งความดีได้ หากว่ามีแต่การลงโทษไม่ได้มีการให้รางวัลก็ไม่มีวิธีที่ส่งเสริมคนดีให้มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ หากว่าไม่มีความชัดเจนทั้งการให้รางวัลและการทำโทษสังคมก็ไม่มีความถูกผิดผิดถูกที่แจ่มชัดกลายเป็นสังคมที่มีความก้าวหน้าและตกอยู่ในสภาวะหยุดชะงักนะ คือต้องมีทั้งรางวัลต้องมีทั้งการทำโทษนะทำไม่ดีทำโทษเนี่ยก็ทำให้เขารู้ว่าเออต้องทำให้ตัวตัวเองให้ดีขึ้นยังไงทำดีได้รางวัลเนี่ยก็จะเป็นการบอกว่าเนี่ยทำดีแล้วนะมีกำลังใจแต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรชัดเจนเขาบอกสังคมก็จะไม่ขับเคลื่อนไปข้างหน้านะอันนี้อาจจะเป็นสังคมไม่จำเป็นต้องทั้งประเทศก็ได้นะในองค์กรเล็กๆก็เช่นเดียวกันนะต้องมีความชัดเจนว่าเฮ้ยพฤติกรรมแบบนี้เจ๋งพฤติกรรมแบบนี้รับไม่ได้นะครับ อ่านี้เป็นคติเตือนมนุษย์ให้พ้นทุกข์บุญบารมีเปี่ยมล้นไร้พรมแดนนะ เขาบอกว่ามีพรห้าประการที่ได้รับจากการสร้างบุญกุศลนะประการที่หนึ่งคือบุตรหลานเจริญรุ่งเรืองประการที่สอง มีมรดกตกทอดแก่บุตรแก่ลูกหลานประการที่สามสร้างคติพจน์ไว้ในโลกประการที่สี่สร้างคุณงามความดีต่อประเทศชาติและประการที่ห้าสร้างบุญกุศลแก่มหาชนก็ลองทำดูนะครับจริงๆเรื่องของการสร้างบุญกุศลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับทุกคนก็น่าจะทราบนะ อันนี้มีชื่อบทว่าต้องมองดูเรื่องราวอย่างสุขุมเยือกเย็นอย่าแสดงออกด้วยนิสัยที่แข็งกร้าวนะ มีบทสั้นๆอันหนึ่งที่ผมคัดมาแล้วผมว่ามัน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 ดีเลยเขาบอกงี้ ผู้ที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ย่อมประสบชัยชนะ ผู้ที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้คือผู้แพ้ตลอดกาลง่ายๆแบบนั้นเลยครับใครใครโกรธก่อนแพ้นะใครที่คุมอารมณ์ไม่ได้อะแพ้นะครับ อ่านี้เขียนไว้เรื่องเกี่ยวกับการการเลิกหรือการถอนตัวไว้น่าสนใจนะชื่อว่าได้โอกาสรีบถอนตัวในวันที่โลกนี้ไม่ขันสู้นะ เขาเขียนไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าบุคคลที่ไม่ต้องการเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจการงานอีกต่อไปและต้องการถอยออกมาใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเองท่านควรปลดระวางตนเองในเวลาที่กิจการของท่านมีความเจริญก้าวหน้าอยู่ในระดับสูงสุดเพราะการทำเช่นนี้จึงสามารถทำให้ท่านรักษาชื่อเสียงที่ดีงาม ไปชั่วนิจนิรันดร์นะครับ คือคนปกติเนี่ยจะเลิกตอนที่เจ๊งเลิกตอนที่ไปไม่ไหวแล้วแต่ในหนังสือเล่มนี้กลับบอกว่าไอ้ตอนที่ท่านพีคอ่ะท่านเลิกเลยตอนนั้นน่ะท่านจะรักษาชื่อเสียงไว้ด้วย จริงๆผมผมต่อยอดให้ด้วยนะ การที่เราเลิกตอนที่มันเราเราอยู่ใน ธุรกิจเราเจริญรุ่งเรืองที่สุดเนี่ยคนมาแทนเราเนี่ยเขาก็จะมาได้ง่ายนะเราเลิกตอนที่ทุกอย่างแบบไฟไหม้เนี่ยคนมาแทนเราก็อาจจะลำบากนะครับ เราสังเกต นักกีฬาหรือว่าจะเป็น ผู้จัดการทีมนะหลายๆคนเนี่ย ตัดสินใจที่จะเลิกเป็นผู้จัดการทีมตอนที่ตัวเองได้แชมป์แล้วนะ นักกีฬาที่ได้แชมป์โลกตัดสินใจที่จะ retire ตัวเองนะจริงๆตอนนั้นเขาอยู่อันดับหนึ่งของโลกเลยนะ ก็อาจจะไม่ได้ทุกคนนะครับเราก็เห็นนักกีฬาบางคนก็เล่นจนทนวิ่งไม่ไหวนะยอมไปเล่นในลีกที่แบบ ต่ำๆหน่อยเอ่อผู้จัดการก็หลายคนก็ตัดสินใจก็ ทำจนกระทั่งทีมพังทีมเจ๊งถูกไล่ออกแล้วก็ทำต่อไปซึ่งอันนี้ก็เคารพนะเพราะว่าแต่ละชีวิตมันมีข้อจำกัดต่างกันเนี่ยบางทีก็อาจต้องการเก็บเงินบางทีอาจจะเรื่องเรื่องอื่นแต่ถ้าเป็นเรื่องชื่อเสียงเนี่ยการเลิกในจุดที่มันพีคเนี่ยชื่อเสียงมันจะอยู่ตลอดไปครับ ผมเห็นนักลงทุนอีกหลายคนนะที่ตัดสินใจเลิกเป็นนักลงทุนตอนที่เขารวยมากๆอ่ะเพราะเขารู้ว่าต่อไปก็อาจจะลงทุนได้ได้ไม่ดีเท่าเดิมนะเขาก็ตัดสินใจเลิกก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่แต่ถ้า point มันคือการรักษาชื่อเสียงเนี่ยการเลิกในจุดสูงสุดเนี่ยเป็นเป็นเป็นข้อแนะนำกันละกัน บทนี้ชื่อว่าทำคุณต่อผู้อื่นที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน การช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยก็เป็นคุณธรรมนะ เขาเขียนแบบนี้นะครับเขาบอกว่าการทำคุณประโยชน์ช่วยเหลือผู้คนแม้จะเป็นเรื่องเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ควรช่วยเหลือใครก็ได้ที่กำลังประสบกับความทุกข์ยาก ถึงแม้ไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน โดยไม่หวังให้เขาต้องมาตอบแทนบุญคุณ เพราะส่วนใหญ่จะผิดหวัง มีน้อยคนที่จะกลับมาตอบแทนเรา และในการทำบุญกุศลก็ไม่ต้องหวังว่าจะได้ผลบุญ ในเวลาที่คนเรามีโชคชะตาดี บุญกุศลจะมาสนองคุณเป็นทวีคูณ นี่คือความจริง คือการช่วยเหลือคนเนี่ย อย่างแรกเล็กน้อยก็ช่วยได้นะ ถ้าทำอะไรที่มันไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนเนี่ยช่วยไปได้เลย แล้วคราวนี้ช่วยเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ต้องไปคิดนะว่าฉันช่วยเธอหนึ่งครั้งเธอต้องช่วยฉันหนึ่งครั้งไม่จำเป็นนะครับเขาบอกว่าถ้าไปคิดแบบนั้นบางทีเราอาจจะผิดหวังนะ เพราะเขาก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสจะมาได้ช่วยเราได้ทันที แต่เขาบอกเชื่อเถอะในอนาคตเนี่ยมันจะดีเองอะนะครับ อ่านี้สำหรับคนเป็นผู้ปกครองนะเขาบอกงี้ จิตใจดีงามทำให้บุตรหลานรุ่งเรือง กิ่งใบงอกงาม รากฐานมั่นคง เขียนไว้แบบนี้ครับ คนที่มีจิตใจดีงามบุตรหลานของเขาจะย่อมเจริญรุ่งเรือง นี่เป็นหลักการอย่างหนึ่งที่เป็นผลที่แน่นอนที่สุด ไม่ใช่คำกล่าวลอยๆที่มีความลี้ลับเพื่อชวนให้ท่านหลงเชื่ออย่างงมงาย อ่ะเป็นเพราะอะไร คนที่มีจิตใจดีงามนั้นมีรากฐานสืบมาจากบรรพบุรุษ จึงเป็นกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนที่บุตรหลานของเขา ย่อมต้องมีจิตใจดีงามแน่นอน นอกจากบุตรหลานจะมีจิตใจดีงามเป็นพื้นฐานแล้ว พวกเขายังได้รับการอบรมสั่งสอนผ่านการกระทำของตนเอง อีกทั้งพวกเขายังได้รับคำสั่งสอนด้วยความรัก จากความสัมพันธ์ทั้งของบิดามารดาปู่ย่าตายายที่ล้วนมีจิตใจดีงาม แปลว่าถ้าเรามีจิตใจดีงามเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยลูกเราก็จะมีจิตใจดีงามตาม ประการแรกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นยีนน่ะพูดง่ายๆว่าเป็นยีนน่ะก็ที่เราดีงามได้ก็เพราะคุณพ่อคุณแม่เรามีจิตใจดีงามไงมันก็เป็นยีนตกทอดมันนั้นไม่ต้องห่วงเลยมีลูกเนี่ยลูกเราก็จะจะมีจิตใจที่ดีงาม แต่ประการที่สองเนี่ยคือเขาเห็น ตัวอย่างไงเขาเห็นคุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือคนอื่น คุณพ่อคุณแม่มีแต่ความสุข ตัวเขาก็มีแนวโน้มที่จะช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็มีแต่ความสุขนะมันก็จะสืบทอดต่อไปเรื่อยๆเนาะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีลูกนะ ก็ก็น่าจะฟังเรื่องนี้ไว้นะครับ ยิ่งเราทำดีนะ ลูกเราก็จะทำดีเหมือนเหมือนกับเรานี่แหละนะ อ่านี้นะครับ ชื่อบทว่า พูดจาดีงามหนึ่งคำเหมันสามฤดูอบอุ่น พูดจาชั่วร้ายหนึ่งคำเดือนหกก็ยังเหน็บหนาว เขาเขียนไว้แบบนี้นะครับเขาบอกว่าคนที่มีความซื่อสัตย์มีใจคอกว้างขวาง เปรียบเสมือนลมวสันต์อันอบอุ่น ที่หล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง และสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหลายนั้นเกิดอินทรีย์แห่งชีวิต คนที่มีความขี้ตระหนี่มีใจคอคับแคบ ก็เปรียบเสมือนอากาศที่เย็นเยือก จนกลายเป็นหิมะขาว และสามารถนำบรรยากาศที่โหดร้าย มาทำลายล้างสรรพชีวิตทั้งปวง คำสามัญว่าพูดจาดีงามหนึ่งคำเหมันสามฤดูอบอุ่น พูดจาชั่วร้ายหนึ่งคำเดือนหกก็ยังเหน็บหนาว แปลว่าคนที่มีจิตใจกว้างขวางมีความซื่อสัตย์เนี่ย เขาก็จะมีความสุขอะ แต่มีความขี้ตนีคับแคบ เขาก็จะมีแต่อะไรที่มันแบบมันมันมันโหดร้ายมันแบบมันไม่มีความสุขอะอารมณ์แบบนั้นนะครับก็ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะฮะ อ่านี่ครับกฎเกณฑ์ของตนเองควรเคร่งครัด ควรให้อภัยความผิดพลาดของผู้อื่นนะ เขาเขียนไว้ว่าความประมาทและความผิดพลาดของผู้อื่นเราสมควรให้อภัยแต่ความประมาทและความผิดพลาดของตนเองเราต้องเคร่งครัดไม่อภัยให้โดยง่าย หลายคนเนี่ยทำกลับกันนะตัวเองผิดมองไม่เห็นเลยว่าตัวเองผิดแต่โหคนอื่นผิดนิดนึงนี่ไม่ได้เลยนะขยายความเลยจัดการเต็มที่เลยเคร่งครัดขึ้นมาทันทีแต่พอตัวเองไม่เคร่งครัดเขาบอกให้ทำกลับกันนะของคนอื่นเนี่ยเราให้อภัยครับแต่ตัวเองเนี่ยอย่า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 ให้มันเกิดแบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นบทเรียนที่ผมคิดว่าใช้ได้กับปัจจุบันและอนาคตด้วยผมว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อ่านี้คล้ายๆหลักการความเป็นผู้นำนะ ทำคุณเริ่มจากค่อยเป็นค่อยไปแล้วค่อยเพิ่มขึ้นใช้อำนาจเริ่มจากเข้มงวดแล้วค่อยผ่อนคลายเขาบอกงี้ การมีความเมตตาปราณีทำคุณต่อผู้อื่นต้องค่อยเริ่มอ่ะต้องเริ่มจากค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วจึงเปลี่ยนแปลงเพิ่มให้มากขึ้น หากว่าท่านเริ่มช่วยเหลืออย่างมากมายเริ่มตั้งแต่เริ่มแรกและต่อมาค่อยๆลดลงทีละเล็กละน้อยจะทำให้ผู้คนลืมน้ำใจที่ท่านมีเมตตาปราณีและทำคุณต่อเขาอย่างง่ายดาย แปลว่าถ้าเราจะเริ่มเมตตากรุณาเนี่ยค่อยๆเริ่มนะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะถ้าเพิ่มถ้าเริ่มตั้งแต่เยอะเลยเนาะแล้วค่อยๆลดลงคนก็อาจจะลืมลืมน้ำใจที่เราเคยทำไว้นะ แต่ การแสดงอำนาจต่อผู้คนต้องใช้ความเข้มงวดกวดขันก่อนภายหลังจึงเปลี่ยนแปลงให้ค่อยๆผ่อนคลายลงทีละเล็กละน้อยนะครับหากว่าท่านเริ่มต้นใช้อำนาจอย่างผ่อนคลายแต่ภายหลังเปลี่ยนแปลงเป็นเข้มงวดกวดขันผู้ใต้บังคับบัญชาจะเครียดแค้นชิงชังอ่ะเครียดแค้นเกลียดชังรู้สึกว่าท่านเป็นคนที่ช่างเป็นคนที่มีจิตใจคับแคบและไร้น้ำใจ แปลว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเข้มก่อนแล้วก็โอ้เขาไว้ใจได้แล้วเราค่อยๆผ่อนจะดีกว่าที่เราผ่อนก่อนแล้วอยู่ดีๆเอ้ยไม่ได้ละฉันจะเข้มแหละอ่ะอันนี้ก็เป็นจะเป็นศาสตร์ทางด้านการจัดการของคนจีนกันแล้วกันนะครับสำหรับผู้เขียนนะ อีกอันนะครับเป็นบทเรียนสำหรับคนที่กำลังอยู่ในภาวะที่กำลังเครียดเลยเนาะ เขาบอกงี้รู้แจ้งเรื่องราวที่ต้องรับผิดชอบยืนเหนือความวิตกกังวลทั้งมวลนะนี่ชื่อบทนะ เขียนไว้แบบนี้นะครับ ในขณะที่เรากำลังเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องความสำเร็จหรือความล้มเหลวของธุรกิจการงานหากว่าเราสามารถกำหนดสถานะของตนเองให้เป็นอิสระลืมเรื่องส่วนตัวที่ถูกผู้อื่นตำหนิติเตียนหรือกล่าวร้ายเพื่อหวังจะทำลายยืนอยู่เหนือความวุ่นวายของทุกคนที่เกี่ยวข้องและวางตัวอยู่เหนือความวิตกกังวลทั้งมวลวิตกกังวลทั้งมวล เราจึงจะสามารถมีสมาธิในการวางแผนผลักดันภารกิจที่เรารับผิดชอบให้เกิดผลดี จริงครับ คือถ้าเกิดอยู่ในช่วงวิตกกังวลแล้วเราก็คลุกอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะ ก็ก็ยากนะ บางคนโดนด่ามาก็มา เดี๋ยวฉันจะจัดการแกคืนอะไรเงี้ย ก็คงตัดสินกันแบบมีอารมณ์มีความรู้สึก ซึ่งมันก็อาจจะไม่ work นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นบทเรียนสำหรับคนที่เป็น ซี อี โอ เป็นผู้นำเป็นอะไรหลายๆคนที่ดำเนินธุรกิจอยู่ที่เจอแต่วิกฤตเจอแต่ความวุ่นวายนะครับ อีกบทหนึ่งสอนเรื่องความอดทนนะเขาบอกอดทนอดกลั้นฝ่าฟันจึงประสบความสำเร็จนะครับ เขาบอกแบบนี้ฮะเขาบอกว่า เห็นได้ว่าเพียงแต่มีความอดทนต่อความทุกข์ยากลำบาก คนจึงสามารถฝ่าฟันอุปสรรคจนประสบความสำเร็จ คือ อีกตอนหนึ่งอ่ะไหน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 พูดละขออีกตอนหนึ่งอาชีพหรือสิ่งที่ทำนั้นต้องสลัดความวุ่นวายทิ้งดังนั้นยามที่รู้สึกหวั่นไหวต้องอดทนอดกลั้น เพื่อเพิ่มกำลังความสามารถในการพยายามทำสิ่งที่ยังทำไม่ได้ให้สำเร็จคือที่จะผมกำลังจะต่อยอดจะบอกว่าแบบนี้ฮะ ทำทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีอุปสรรคนะมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องชอบทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานในฝันเราเลยอะบอกอยากจะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยใช่ครับ เป็นละตอนนี้แต่มันไม่ได้มีทุกเรื่องที่เราชอบนะบางคนก็อาจจะไม่ชอบในการขายของบางคนก็อาจจะไม่ชอบในการไปพบปะแต่บางทีมันต้องทนน่ะ คือถ้าเกิดไม่ทนเลยมันก็จะลำบากมันก็ไม่ไม่บรรลุผลสำเร็จนะครับ แต่ผมชอบประโยคที่เขาบอกว่าต้องอดทนอดกลั้นเพื่อเพิ่มกำลังความสามารถ คือเวลาเราทนมันเหมือนกับถ้าเป็นเกมเนี่ยมันเหมือนกับหลอดพลังงานเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆด้วยแล้ว จากประสบการณ์นะบางเรื่องที่ตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเราเราไม่ไหวฮะแต่ว่าพอเราทำไปทำไปเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เราชอบซะงั้นเนี่ยมีนะครับเยอะแยะเลยอย่างผมเนี่ยเป็นอาจารย์เนี่ย ถ้าย้อนเวลากลับไปสักยี่สิบปีนะ ผมเกลียดการ present หน้าห้องมากนะครับมันแทบโอ้โหไม่ไม่เคยจินตนาการว่าตัวเองจะเป็นอาจารย์ได้เลย แต่พอเราเริ่มครั้งแรกมันก็ไม่ได้ easy นะต้องบอกว่าเหงื่อแตกปวดท้องคือทุกอย่างอะ่ะแต่ว่าสักพักหนึ่งเฮ้ยมันก็สนุกดีนะมันก็กลายเป็นอาชีพในฝันเฉยเลยนะครับอ่ะอันนี้เป็นเป็นแค่ตัวอย่างนะ ข้อสุดท้ายและกันบทสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ชื่อบทว่าสร้างจิตสำนึกเพื่อโลกดำรงชีวิตเพื่อมหาชนสร้างความเจริญรุ่งเรืองเพื่อบุตรหลานก็บอกงี้ สามเรื่องนะ หนึ่ง ไม่หลอกลวงปิดบังจิตสำนึกที่รู้บาปบุญคุณโทษของตนเอง สอง ไม่กระทำเรื่องที่ใจไม้ไส้ระกรรมปราศจากคุณธรรมและ สาม ไม่สุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายสิ้นเปลืองซื้อสิ่งของมากเกินไป เขาบอกว่า ถ้าหากว่าท่านสามารถกระทำสามเรื่องนี้ได้ก็จะเป็นการสร้างจิตสำนึกและนิสัยที่ดีงามเพื่อโลกใบนี้เป็นการสร้างสรรค์ชีวิตที่เกิดใหม่อย่างไม่มีวันสิ้นสุดเพื่อมหาชนเป็นการสร้างความก้าวหน้าและบุญกุศลไปยังชนรุ่นหลังที่เป็นบุตรหลานให้ได้พบกับความผาสุกชั่วกาลนาน คือ อย่างที่สรุปไว้เมื่อกี้ครับคงไม่ต้องพูดซ้ำอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรทำอยู่แล้วนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ยาวเกินไป มาได้ประมาณสักครึ่งเล่มนะครับ ตอนนี้นะครับ คิดว่าน่าจะสัก สอง วัน at least นะครับ maximum สามถึงสี่ วันน่าจะหมด คือบางบางบางอันผมอาจจะข้ามไปด้วยนะฮะ หนังสือน่าจะมีจำหน่ายอยู่แล้วนะครับ คิดว่าวันก่อนไป search ใน Google แล้วเจอเหมือนกันนะครับ ถ้าสนใจอยากอ่านเองนะ แต่ค่อยๆอ่านหน่อยมัน เจ็ดแปดร้อย หน้านะ หนทางความสุขนะครับของคุณหงจื้อเฉิงนะครับ แปลโดยคุณวิวัฒน์ประชาเรืองวิทย์นะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.